สี่แล้วนะเออสุกที่สุดท้าย ไม่สุก สุกที่สุดท้ายนะคะ รอแป๊บนึง
ของหนูสุก
สุกสอง สุกสอง สุกสามแล้ว
สุกสาม
เออไปให้คุณ คุณโน้ตก่อน เอาได้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาสุก
สุกสามที่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ทั้งหมดมีห้า
เอาพอดีไปเสิร์ฟคนที่เอาไม่สุกมาก่อนก็ได้
เออใช่สลับสลับรัดคิวให้เขาไปก่อน
เดี๋ยวนะคะ เอาสุก ไข่ ไข่เจ้มันเหลือก็เลยทอดไว้
ไม่ต้องใส่ซอสเหรอคะ
ไม่ใส่จะปรุงที่โต๊ะค่ะ
อ๋อโอเค
ขนมปังเนาะ สุกขนาดนี้พอดีเนาะ
อืมสุกๆเลยก็ได้ค่ะ อืมเออ